นะครับมาต่อครับคลิปสองครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเรื่องเกียร์ ซี วี ที ครับจากเราเปิดอ่างนะครับ ครับเราพบว่าเห็นไหมครับ ที่เห็นอันนี้คือเศษสายพาน ซี วี ที นะครับ คือเศษสายพาน ซี วี ที นะครับ นี่คือเศษเหล็กนะครับ นะครับ นี่คือเศษเหล็กนะครับที่อยู่ในอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ คันนี้สายพานเกียร์ ซี วี ที แตกนะครับขาดมานะครับรถวิ่งไม่ได้นะครับยกสไลด์มา ครับเราทีมงานอู่ช่างกุ๊กจัดการให้นะครับ ให้ลูกค้าเห็นนะครับว่าหน้าตานะครับสายพาน ซี วี ที เป็นยังไงนะครับ ใน altis สองพันสิบสี่ครับ แหมวันนี้หอยเสียครับลูกค้า ทานข้าวนะครับนอนนะครับวันนี้ นี่ครับ ครับ นี่เกี่ยวกับลูกตูดนะครับของสายพานเกียร์ ซี วี ที นะครับชุดตูดของเกียร์ ซี วี ที ครับผม ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับงานนี้แก้ก็คือล้างทำความสะอาดนะครับเปลี่ยนสายพานกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูเสื้อดูลูกปืนด้วยว่าเป็นยังไงนะครับทำทีเดียว นะครับค่าใช้จ่ายเปลี่ยนสายพงสายพานนะครับสี่ซ้าห้าพันบาทคงต้องมีนะครับเก็บไว้ในมือ ถ้าเป็นของดีหน่อยอะไรหน่อยสายพานเป็นแท้ ก็คงต้องมีแล้วครับ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับในมือกำกันไว้นะครับ เซ็กซี่นะครับ เซ็กซี่ครับคันนี้ เงาช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับยินดีรับใช้ครับ